ดร.สันติ ป่าหวาย หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ตัวแทนนางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แต่งตั้งและมอบสายสะพายอันทรงเกียรติแก่ทูตการท่องเที่ยว และทูตการกีฬาประจำจังหวัด 77 จังหวัด และประจำเขต 50 เขต กรุงเทพมหานคร และทูตเยาวชนการท่องเที่ยว และทูตเยาวชนการกีฬาประจำจังหวัด 77 จังหวัด และประจำเขต 50 เขต กรุงเทพมหานคร กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้เห็นถึงความสำคัญของพลังของคนรุ่นใหม่ผู้มีความรู้ ความสามารถที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ประเทศ และสอดคล้องกับนโยบายของนายกรัฐมนตรี ที่จะมุ่งเน้นพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศในทุกมิติ
ครับต้อง เรียนสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านสุรวรรณหวังศุภกิจโกศลให้ความสำคัญนะครับในการมีเครือข่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งทูตการท่องเที่ยวและทูตกีฬาและก็เยาวชนด้านการท่องเที่ยวและกีฬาของเราเนี่ย เราชื่นชมบริษัทเมโทรเวิลด์จำกัดครับที่ท่านจรรโลงท่านสร้างสรรค์และผลิตบุคลากรที่สำคัญที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศให้มีครบ ทุกจังหวัดทั่วประเทศและเขตทุก50เขต ทั้งประเทศไทยรวมแล้วเนี่ยเราจะมี เครือข่ายของเราทุกปีเนี่ย380ท่านดังนั้นเองเนี่ยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามีหน้าที่ในการนำบุคลากรเหล่านี้ครับไปส่งเสริมให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้รับรู้ว่าประเทศไทยเรามีดีอะไรการเล่นกีฬายังไงถูกต้องถูกวิธีการเล่นกีฬายังไงทำให้สุขภาพแข็งแรงนั้นเองซอฟต์พาวเวอร์ทุกท่านเหล่านี้จะเป็นบุคลากร ส่วนหนึ่งของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาซึ่งจะไปเผยแพร่ทางด้านศิลปะวัฒนธรรมนะครับกิจกรรมดีๆของประเทศไทยของจังหวัดให้ครบทั้ง70จังหวัดและก็50เขตของประเทศไทยดังนั้นเอง ทูตการท่องเที่ยวทูตกีฬาเนี่ยก็ถือเป็น บุคคลที่สำคัญนะครับที่จะต่อยอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการท่องเที่ยวด้านกีฬาในจังหวัดแต่ละจังหวัดทั้ง77จังหวัดแล้วก็50เขตของกรุงเทพมหานครทำให้ต่อไปเนี่ยผมมองว่าบุคคลเหล่านี้กระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาต้องมา ส่งเสริมทางด้านความรู้นะครับส่งเสริมทางด้าน ทักษะต่างๆด้านการท่องเที่ยวด้านกีฬาให้เขาสื่อสารแทนกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้เพื่อจะนำเอาความรู้ความสามารถของเขาเนี่ยลงไปสู่พื้นที่จริงๆในจังหวัดแต่ละจังหวัดครับ
ก็ต้องกลับเรียนอย่างนี้นะคะว่าปีนี้เป็นปีที่ 5 แล้วนะคะที่ทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬากระจายอยู่แต่ละจังหวัดแล้วก็ 50 เขตของกรุงเทพมหานครที่ผ่านมาเราก็สร้างบทบาทตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะก็ล่าสุดจัดงานฮาโลวีนที่ถนนข้าวสารซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมากทำให้ผู้ประกอบการบนถนนข้าวสารเนี่ยมีรายได้ที่น่าจะมากกว่าเฉพาะในวันนั้นวันเดียวเนี่ยมากกว่า 10 ล้าน บาทนะคะ ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเกือบ 80% แล้วก็ชาวต่างชาติประทับใจมากๆ วันนั้นนะคะมียอด eyeball เนี่ยอยู่ประมาณสัก 20 ล้าน eyeball แล้วก็ทุกสื่อก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะที่ เรียกว่าได้ว่ามาร่วมกันนะคะที่ทำให้กิจกรรมบนถนนฮาโลวีนเนี่ยเราโด่งดังไประดับโลก อันนี้ก็คือบทบาทหนึ่งของทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬา เพราะวันนั้นเนี่ยน้องๆก็แต่งตัวเป็นเขาเรียกสาวฮาโลวีนนะคะ Beauty of Scary ต้องไปเป็นร้อยชีวิตนะคะ แล้วก็ในวันนั้นก็มีน้องที่มี follower เป็นหลักล้านก็ไปหลายคน อันนี้เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งที่เราอยากจะสร้างชุมชนเข้มแข็งนะคะ เราให้ผู้ประกอบการเนี่ยของแต่ละจังหวัดสร้างกิจกรรมดีๆ แล้วน้องทูตการท่องเที่ยวไปรวมตัวกัน เพื่อทำให้จังหวัดนั้นเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็เราอยากสร้างแบบนี้ทุกจังหวัด แล้วก็รวมถึงเมืองรองนะคะ ท่านที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลก ภายใต้คอนเซปต์ที่เราต้องบอกว่าทรงคุณค่ามากกว่าความงามนะคะ เพราะว่าน้องๆเหล่านี้จะเรียนรู้ทางด้านออนไลน์ แล้วก็สามารถที่จะเป็นคนรุ่นใหม่เป็นตัวแทน ที่จะทำให้เกิดระบบเขาเรียกว่าระบบเครือข่ายที่ยิ่งใหญ่จริงๆ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับคนกรุงเทพมหานครนะคะ ก็จะกระจายไปยังทุกจังหวัดอีก 76 จังหวัดนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งต้องกราบขอบพระคุณกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะคะ 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยให้ความสำคัญกับทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬามีได้รับการแต่งตั้งทุกปีการแต่งตั้งเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญที่ทำให้น้องๆเนี่ยกระจายบทบาทและหน้าที่ของกระทรวงได้อย่างชัดเจนมาก ส่วนหนึ่งก็คือซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ต้องบอกว่าน้องทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาก็มีทั้งทางด้านมวย ทางด้านอาหารนะคะ แล้วก็ทางด้าน beauty อันนี้คือการตอบสนองโจทย์ของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาอย่างชัดเจน ต้องกราบขอบพระคุณท่านที่ให้โอกาสทูตการท่องเที่ยวได้เข้ามารับสายสะพายแต่งตั้งเป็นความภาคภูมิใจและเป็นเกียรติยศของน้องๆ ที่จะทำบทบาทนี้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ครับผมณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับที่ได้มีกิจกรรมในเรื่องของการมอบสายสะพายและการแต่งตั้งนะครับทูตการกีฬาทูตการท่องเที่ยวและการกีฬาขึ้นมานะครับผมคิดว่าทูตการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของการพัฒนาจังหวัด จังหวัดเองนั้นมีหน้าที่ ทำงานร่วมกับทุกกระทรวงทบวงกรม กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา มีภารกิจที่สอดคล้องกับแนวทางของจังหวัดสุพรรณบุรีในเรื่องของการท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าการที่เราได้มีทูตการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยจะช่วยสนับสนุนโอกาสของจังหวัดสุพรรณบุรีทั้งในเรื่องของ สินค้า อาหาร สถานที่ประเพณีที่สุพรรณบุรีมีของดีๆอยู่นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเราไม่ใช่เพิกเฉย เราก็มีการประชาสัมพันธ์ แต่ช่องทางอาจจะไม่กว้างขวางมากนัก กรณีที่ทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาได้มีการแต่งตั้ง ทูตการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยผมเห็นว่ามันจะเป็นช่องทางที่เปิดกว้างมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้าที่เรามีสินค้าโอท็อปสินค้าชุมชนต่างๆ น้องๆเหล่านี้ที่เป็นทูตการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย สามารถที่จะไปช่วยเราได้นะไปผมมองดูแล้วฟังดูแล้วเนี่ยช่วยเราได้หลายเรื่องเลย สินค้าอาหารดี อาหารอร่อยที่สุพรรณบุรีมีทั้ง10อำเภอฮะมีอาหารอร่อยหมด แต่หลายคนไม่รู้หรอกครับ ถ้าเรามีทูตการท่องเที่ยวและกีฬาไปช่วยเนี่ยในปีหน้าเราคัดกันเองเนี่ย เราคิดว่ามันจะทำให้คนทั่วไปได้รู้จักอาหารของสุพรรณบุรีมากขึ้น สถานที่ครับ สถานที่นี่หมายถึงสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวสุพรรณบุรีมีมากมาย อย่างช่วงหน้าหนาวเนี่ยหยิบหมอกหยอกเมฆเนี่ยมีใครมีผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่ไม่รู้ว่าหยิบหมอกหยอกเมฆอยู่ที่สุพรรณบุรีก็มีนะ ไปไม่ไกลหรอกครับ ไปหยิบได้ที่อำเภอด่านช้างอย่างเงี้ยเป็นต้น อันนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ สถานที่ท่องเที่ยวเชิงศาสนา 369 ที่ผมเคยให้ข่าวไปเรื่อยๆ3ตำบล6กิโล9วัด ผมว่าเป็นสายที่สั้นที่สุดละ หลายท่านอาจจะไปเจอที่อื่นฮะแต่ที่นี่ที่สุพรรณบุรีเมืองเก่า เมืองที่มีวัดเก่าแก่อยู่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน3ตำบล6กิโล9วัด ใช้เวลาครึ่งวัน สามารถที่จะไหว้พระได้ทั้ง9วัด ตรงนี้ผมก็คิดว่ามีอีกหลายคนก็ไม่รู้นะฮะอันนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวเชิงศาสนาหรือเชิงที่มนุษย์ได้สร้างขึ้น เราสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยอย่างเช่น พระพุทธรูปปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ พระหินใหญ่แกะสลักหน้าผา เป็นหินปูนที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้อยู่ที่อำเภออู่ทองครับกำลังมีสกายวอล์กปีหน้าเราก็เสร็จแล้วรับพอดีเลยทูตท่องเที่ยว และกีฬาเนี่ยจะต้องเอาขึ้นไปเดิน ผมต้องพาขึ้นไปเดินนะปีหน้าผมได้ทราบว่าจากทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาปีหน้าสุพรรณบุรีกับนครราชสีมาเนี่ยจะต้องเป็น สองจังหวัดนำร่องที่จะต้องมีการคัดเลือกเอง เราคัดเลือกเองเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปฮะและเชิญสื่อมวลชนด้วยนะครับ อันนี้คือสถานที่ยังมีอีกมากมายนะครับ สถานที่ท่องเที่ยว สินค้าอาหารสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็สถานที่แล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมสุพรรณบุรีมี 11 ชาติพันธุ์ครับเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมเนี่ยมีหลากหลายมากมาย ที่อยากจะมาบอกกล่าวช่วงนี้คือ เราแต่งไทยทั้งปี เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ไม่ได้ทุกวันในงาน ตักบาตรนาวาภิกขาจารย์ที่บริเวณวัดป่าเรไลจังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ในอำเภอเมืองครับ มีแต่งชุดไทยใส่บาตรทางน้ำนะครับ นาวาภิกขาจารย์ ตรงนี้หลายๆ คนเริ่ม รู้จักสุพรรณบุรีในเรื่องของนาวาภิกขาจารแล้ว แต่ยังไม่กว้างขวาง เดี๋ยวต้องเชิญทูตท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยไปตักบาตรกับผมสักวันหนึ่งนะครับ ในช่วงที่ยังไม่ได้ไปประกวดเนี่ยถ้าว่างๆอาจจะเรียนเชิญ ทีมที่มารับสายสะพายวันนี้ครับใครว่างไปตักบาตรกับผู้ว่าหน่อย นาวาภิกขาจารเพื่อให้กิจกรรมดีๆเหล่านี้ประเพณีดีๆงามๆที่อยู่ที่สุพรรณบุรีได้เผยแพร่ออกไปสู่ชาวโลกได้มากมายยิ่งขึ้น อันนี้ผมเห็นว่ามันเป็นโอกาสที่สุพรรณบุรีจะได้รับมากยิ่งขึ้น รวมทั้งจังหวัดนครราชสีมาก็เช่นเดียวกัน และทุกๆจังหวัดครับที่ สุพรรณบุรีกับนครราชสีมาเป็นต้นแบบในปีหน้าเนี่ยต่อไปจังหวัดอื่นๆ ก็คงจะขยายตัวตามขึ้นมางั้นเป็นการเพิ่มช่องทางตามนโยบายของรัฐบาลในการสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์เพื่อสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยได้มากยิ่งขึ้นครับ ขอบพระคุณครับ